สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ในหัวข้อเรื่องการทำความสะอาดบ้านเรือนค่ะ ค่ะนักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรื่องการทำความสะอาดบ้านเรือน จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ หนึ่ง อธิบายกระบวนการทำความสะอาดบ้านได้ สอง เขียนวิธีการทำความสะอาดบ้านได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอน สาม ตระหนักถึงความสำคัญของการทำความสะอาดบ้านค่ะ กระบวนการทำงานค่ะ หนึ่ง การวางแผนการทำงาน เป็นการกำหนดเป้าหมาย วิธีการหรือขั้นตอนการทำความสะอาดบ้าน รวมถึงการเลือกวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือให้ตรงกับลักษณะงานค่ะ กระบวนการที่สองค่ะ การทำงานตามแผน เป็นการลงมือทำความสะอาดบ้าน ให้สำเร็จตรงตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ กระบวนการที่สาม การประเมินผลการทำงาน เป็นการตรวจดูว่าผลงาน การทำความสะอาดบ้านสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ค่ะ ขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านค่ะ หนึ่ง จัดเก็บของที่วางไว้ ปัดชั้นวาง หากมีเฟอร์นิเจอร์ให้คลุมตู้ เก้าอี้โซฟาด้วยผ้า หรือพลาสติกแผ่นใหญ่ค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ใช้ไม้กวาดหยากไย่ กวาดหยากไย่บนเพดานและผนังห้องค่ะ ขั้นที่สามค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้ผ้าคลุมเครื่องเรือนไว้ ให้ใช้ไม้ปัดฝุ่น ปัดฝุ่นค่ะ แล้วใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดให้สะอาด ขั้นที่สี่ค่ะ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดฝุ่นผง ที่อยู่บนพื้นห้อง มากองรวมกัน เพื่อกวาดฝุ่นผง ใส่ในที่ตักผง และนำไปทิ้งลงถังขยะค่ะ ขั้นห้า ถูพื้นห้องให้ทั่วห้อง โดยใช้ไม้ถูพื้น หรือผ้าคีริ้ว ถูจนพื้นสะอาด หมั่นซักผ้าและเปลี่ยนน้ำถูพื้นค่ะ จบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ